โอ้ยไปทงไปท่าไปปลูกบักพริก <laughs> ปลูกบักเขียหนาจังไดก็มาดำแท้ ขนาดใส่ครีมอยู่เด้นี่ ครีมก็ยังบ่เอาเอาบ่อยู่ มื้อนี้เข้าครัวเฮ็ดแนวกินจ้า อัน ได้กี่กี่ซ้อน ก็เหลือบ่หลาย อีซ้อนเพิ่นไปยำมื้อมื้อวานพ่อบ้านเราไปยำมื้อวานนี่ ก็เลยสิมาลาบหมู ลาบหมูกินข้าวแล้วจั่งสิไปทุ่งว่าซั่น มื้อนี้ ก็คือฮอดคือเก่าว่าสิบ่ไปเด้อีพี่กี่ฮอนย้านย้านบ่อยู่อยู่นั่นผู้นั้นพ่อใหญ่ไว้เพชรอยู่นั่น เบิ่งเลาสิอยู่บ่ <laughs> ย้านบ่อยู่อยู่ ว่าพ่อใหญ่เพชรบ่มีแฮงก็เลยว่าบ่ให้ไปยายลำสิไปเป็นผู้ไปเปิดน้ำดอกว่าซั่น ก็เลยสิเฮ็ดแนวกินแล้วก่อนจั่งสิไป ไปเปิดน้ำเมื่อวานก็เปิดใส่เต็มเบิดแล้วล่ะ เปิดน้ำใส่บักพริกใส่บักเขียแล้วบักเขียอั่น ยายลำแปะไว้ก็บ่ทันได้ว่าสิอั่น สิซื่นสิใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าความมักโลภเจ้าของถุงหนึ่งได้หลายโพดปีกายนี่ซื้อมา ซื้อมาถุงหนึ่งมันต้นเดียวแล้วมันใหญ่แล้วเรามาปลูกคราวเดียวได้กินปีนี้ยายลำมักโลภมักโลภหยังติ ถุงถุงหนึ่งมันได้สิบกว่าต้นยายลำก็เลยเอาเลย บาดเลี้ยงของมันบาดนี่ พอปลูกมันเลยเป็น รากมันแตกไปนะ รากมันเลยสำเร็จเริ่มต้นใหม่มันเลย มันเลยอยากเหี่ยวแหน่ ก็เพราะว่าความมักโลภจะคือว่าหั่นล่ะเห็นเห็นได้หลาย มันนี่ก็เข้าครัวจ้ะเข้าครัวก่อน ลาบหมู ลาบหมูแซ่บๆกิน ก่อน ไปทงกะล้มวีวีนก็หน้าดำแล้วเนาะโอ้ยหน้ายายละยายลำดำหลายแล้ว ล้างซะก่อน ล้างให้จานให้ หม้อนั่นไป ล้มวีวีมันฮีหน้าไว้ก็บ่อยู่แล้ว กันแดดก็กันแดดลงไปแม่นบ่ แนวแนวได้เฮ็ดแล้วได้เฮ็ดอั่นสวนได้เฮ็ดหยังแล้วตื่นขึ้นมีแต่อยากไปมีมื้อนี้ล่ะ สวนพ่อใหญ่เพชรอยู่ว่าซั่นอยู่ก็บ่แม่นอยู่อั่น อยู่ก็บ่แม่นอยู่อั่นซื่อๆเดะ มันมีหอมหอมเพาะไว้ บัดนี้แตกหน่อขึ้นคาพี้ เลยสิเอากล่องโฟมมาเฮ็ดปลูกอยู่หน้าบ้าน กล่องโฟมเก่ายายลำมีอยู่ เลยสิมาเจาะรูทางใต้ปลูกหอม หอมอันต้นหัวหอมแหม ยายลำไปเพาะไว้เพาะไว้อยู่สวนพู้นล่ะ พ่อใหญ่เพชรเลาเลยว่า อั่นเอามาปลูกไว้บ้านเตี่ยเราจั่งเก็บง่ายว่าซั้นอยากยามใดเราก็ไปเก็บมาโลดเราบ่ได้ว่าปลูกขายปลูกหยังว่าซั้นเลยได้เอาคืนมาบัดนี้เลยได้ขนดินมื้อวานนี้ขนดินมาเลยสิมาปลูกบัดบักพริกก็ปลูกสี่ห้าต้นไว้นี่ไว้ท่าเก็บยามฉุกเฉิน เบิ่งดู เอ้า พี่น้องมามามากินข้าวกับลาบหมูนำกันจ้า